สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางเล่นทั้งวันของเรานะคะ ทุกคน แนวทางเล่นทั้งวันค่ะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูเด้อ เสาร์อาทิตย์เลยนะคะ ทุกคนเสียงดังฟังชัดไหมเนาะนะคะ เสียงดังฟังชัดบอค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ทุกคนคะหน้าจอมันชัดไหม ภาพมันชัดไหมนะคะ เอฟ ซี เพิ่นว่าหน้าจอมืดนะคะ มันเกี่ยวไหม มัน มันไม่เกี่ยวเนาะกับการที่แอดปิดแสงลงนะคะ เกี่ยวบ่ บ่เกี่ยวเนาะจ้ะเนาะ แอดก็บ่ค่อยได้สนใจอันนี้เนาะ แอดปรับระดับหน้าจอเป็น มันมี มันไม่เกี่ยวเนาะ อันนี้มันเกี่ยวกับจอเรานะคะ มันไม่น่าจะเกี่ยวกับกล้องแม่นบ่คะ แสงสว่างหน้าจอน่ะแม่ <laughs> แจ้งโพดแอดแสบตาเนาะจ้ะเนาะ เอามาดูกันนะคะ แนวทางสี่ลาวเช้านะคะ สี่ลาวเช้าของเรานะคะ ทุกคนนะคะ แปดเก้าศูนย์ ของวันเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ ตัวนี้เป็นแนวทางของเสาร์อาทิตย์นะคะ ทุกคน แปดเก้าศูนย์ นะคะ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ นะคะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะคะ ในตารางนะคะ ให้ แปดศูนย์สาม เก้าหกสองสี่ นะคะ แปดศูนย์สาม เก้าหกสองสี่ ค่ะ แคปเอาเลยนะคะทุกคน มาดูนะคะ สายสอยดาวนะคะ มันจะไปลาวพัฒนาไหมนะคะ สายสอยดาวคืนนี้ ให้ไปที่ ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ เน้นหุ้นดาวปกนะคะ ทุกคน แอนเน้นไปที่หุ้นดาวปกเนาะ ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะคะ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า นะคะ อันนี้คือ แนวทางสายสอยดาวของเรานะคะ อ่ะ ลองดูด้วยจ้ะ แคปเลยนะคะ ในตารางให้ ศูนย์สองเจ็ดหนึ่งหกเก้าแปด นะคะ ทุกคนว่ามันจะไปลาวพัฒนาไหม สูตรนี้แปลกเนาะ ดาวปกกับลาวพัฒนาบางทีก็เชื่อมโยงกันนะคะ เออ มันเป็นไอ้นี่เนาะ บางทีเลขตัวไหนนะคะ วันนี้แปดมาดีแม่นบ่ค่ะ แปดมาดีเด็ด แปดเดินเยอะบ่จ้ะ ไม่ใช่ลาวพัฒนาแปดจะมาจริงๆบ่จ้ะ เว้ยอย่าพากันตัดแปดทีมเด้อ มันก็เด่นอยู่นะคะวันศุกร์นะคะ ส่วนมากจะมีแปดมีไอ้นี่เนาะ เอาลองดูค่ะทุกคนนะคะ ตัวนี้เนาะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะทุกคน แอดก็ทยอยทำแนวทางรัฐบาลไทยไปด้วยนะคะ ยังลงไม่เสร็จเลยนะคะ ยังไม่ได้สรุปรัฐบาลไทย เอฟ ซี เลย ว้าย เอาแคปเอาจ้ะทุกคน เอาไปดูเป็นแนวทางกันนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดตามทุกคน ตัวนี้เป็นแนวทางสายสอยดาวนะคะ เลขธูปแอดก็ลงให้แล้วเนาะ ได้กันไหมนะคะ ตัวโป้งตัวแปลงนะคะ มันจะมาไหมเนาะนะคะ แอดกำลังทำรัฐบาลไทยด้วยนะคะ ทุกคน เอาไปปังๆกันนะคะ ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะ ห้าหนึ่งเจ็ด งวดก่อนนี่มันห้าศูนย์เจ็ดเมนบ่คะ เอ๊ะ ถ้าหวย หวยมันจะเบิ้ลไหมทุกคน อ่ะ ถ้าเลขธูปจะเบิ้ลนะคะ อ่ะ แอดลองทำไอ้นี่เบิ้ลเลขธูปนะคะ หน้าจอมืดอยู่บ่จะบอกแอดในเด้อค่ะ ถ้าหน้าจอมืดนะคะ เสียงไม่ได้ยินอะไรก็บอกแอดได้นะคะ ทุกคน จะได้ปรับรีบปรับรีบเปลี่ยนกันนะคะ จะได้ทยอยแก้ไขเนาะ ห้าเจ็ดนะคะ เอามาดูเล่นทั้งวันของเสาร์อาทิตย์นะคะ กันเบิ้ลนะคะ กันศูนย์ กันเสาร์อาทิตย์นะคะ กันศูนย์ กันเบิ้ล กันหามนะคะ ส่วนมากวันหยุดนะคะ แอดก็จะเขียนแจ้งเตือนไว้ให้นะคะ ส่วนมากวันหยุดก็ไม่ไม่น่าจะพ้นนะคะ ไม่น่าจะหนีจากศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ศูนย์กันเบิ้ลกันหามเนาะทุกคนนะคะ อันนี้ตามนี้เลยนะคะ เอาหน้าจอบ่แม่นมันมืดอีหลีบ่จ้ะ เดี๋ยวแอดจะได้เพิ่มไอ้นี่หน้าจอให้นะคะ แสงสว่างหน้าจอ เอ๊ะมันมันน่าจะเกี่ยวกับหน้าจอแอดเหรอคะ แอดปรับลดระดับแสงลงจ้ะ เจ็ดนะคะ เจ็ดแปดเก้านะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง นี่คือเด่นนะคะ เด่น เจ็ดแปดเก้า ค่ะ ทุกคนเลขชุดนะคะ เลขชุดจะมีให้ทุกวันนะคะ จะเป็น สิบหก คู่นะคะ สิบหก คู่บนล่างเลยนะคะ ไปกลับนะคะ ส่วนมาก ถ้าตัวไหนมันเดินดีนะคะ สามารถหยิบจับตัวที่มันไม่ออกได้ ตัวที่มันไม่เดินออกไปแล้วเอาตัวที่มันเดินทั้งวันเอามาใส่ได้เลยนะคะ ทุกคนปรับเปลี่ยนกันได้นะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม นะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม นะคะ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม นะคะ เจ็ดเก้าหกหนึ่ง นะคะ แปดศูนย์สอง จ้ะ อ่า ลองดูนะคะ อันนี้เป็นตารางค่ะ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดสอง เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งสอง นะคะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดสอง ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ อันนี้เป็นเลขธูปนะคะ เลขธูปที่จุดวันนี้นะคะ สิมาบอนอนะคะ หนึ่งกับหนึ่งกับศูนย์กับเจ็ดเนี่ยนะคะ เป็นตัวที่แอดชอบแปลงมากเลย ศูนย์หนึ่งเจ็ดนี่มันแปลงได้ทั้งสามเลขเลยนะคะ ทุกคน ห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ นี่ ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะ เลขธูปวันนี้นะคะ แอดก็แปลงเป็น ห้าศูนย์เจ็ดนี่ หนึ่งกับไอ้นี่นะคะ นี่เห็นบ่ นี่นะคะ ก็จะได้ ห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ โจรห้าร้อยนะคะ ถ้ามาเบิ้ลมาหามนะ แอดก็แปลงได้แค่นี้นะคะ ห้า แอดแปลงไม่เป็นนะคะ แอดแปลงไม่เป็น เห็น เอฟ ซี เพิ่นว่าหากับสองตัวเดียวกันบ่ เอ๊ะ มันตัวเดียวกันยังไง แอดก็ไม่เข้าใจนะคะ แต่ว่าแอดแปลงเป็นแค่แปดนะคะ หกกับเก้าเนาะแปดก็แปดก็เท่ากับสามนะคะเมนบอกแปดเท่ากับสามหกหกก็เท่ากับเก้าเก้าก็เท่ากับหกจังสิเนาะเจ็ดเท่ากับหนึ่งนะคะ แล้วหนึ่งก็เท่ากับศูนย์นะคะ ทุกคนแอดแปลงเป็นแค่นี้นะคะตัวแทนค่านะคะ ตัวแทนค่าเนาะเอาไหมคะ ตัวแทนค่าที่แอดใช้แทนนะคะ เอามาดูกันนะคะนี่แอดจะเขียนให้นะคะ ตัวแทนเลขแทนค่าเนาะแปดนะคะ เท่ากับสามศูนย์เท่ากับหนึ่งนะคะเจ็ดก็เท่ากับหนึ่งหกเท่ากับเก้านี่นะคะ นี่นะคะ มันจะมีสี่ตัวสี่ชุดนะคะ ที่แอดแปลงเป็นนะคะ ก็คือแปดก็แทนค่าด้วยสามศูนย์ก็แทนค่าด้วยหนึ่งหนึ่งก็แทนค่าด้วยศูนย์ประมาณนี้นะคะเจ็ดก็เป็นหนึ่งเนาะหกก็เป็นเก้าเก้าก็เป็นหกก็ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนนะคะก็แทนค่าเลขแทนค่าเขาเขาเอิ้นเลขแทนค่านี่ลองดูกันเด้อลองแปลงกันเอานะคะแอดแปลงเป็นแค่นี้นะคะ ถ้าพวกสองพวกห้าพวกสี่อะไรนี่แอดแปลงไม่เป็นนะคะ บางท่านเพิ่นแอดเห็นเพิ่นว่าอยู่แต่แอดไม่กล้าแปลงเยอะนะคะ เอาแค่นี้ก็พอนะคะ ถ้าสมมติสิได้หลายเลขกว่านี้เนาะจ้ะเนาะลองดูเด้อจ้ะดูเป็นแนวทางนะคะ ดูเป็นแนวทางถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามจ้ะโอ้ยหายใจบ่ออกเลยเอาแคปเอาเลยนะคะ ทุกคนขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะหมานเฮงปังกับแนวทางเสาร์อาทิตย์เนาะแนวทางของวันศุกร์นี้แอดก็ไม่ได้ทำให้นะคะ <laughs> มัวแต่อันเบิงซีรีส์วะติสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า